สวัสดีค่ะ Saly indy Tarot นะคะวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะกับ Pick a Card หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือที่มามาหายหายนะคะ เพราะอะไรกันแน่นะคะ เราก็มีให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดอยู่ที่ 4 แบบเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกเอาไว้ในใจได้เลยนะคะ แล้วก็การเปิดไพ่ Pick a Card มันเป็นการเปิดเพื่อความบันเทิงเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันเนาะนะคะสำหรับ Saly indy Tarot นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ยังคงติดตามกันอยู่นะคะ กดแชร์กดไลค์ให้รวมถึงการคอมเมนต์กันเข้ามานะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ add ไลน์เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ขอคำปรึกษานะกับเรื่องต่างๆนะคะ อันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามี 5 ช่องทางนะคะ ให้เพื่อนๆได้สามารถติดตามกันเพื่อนๆก็สามารถลงไปเช็คดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ ว่ามีช่องทางไหนกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะ Facebook นะคะInstagram นะคะ TikTok หรือว่าทาง LINE นั่นเองนะคะ ก็เลือกได้ เลือกติดตามกันได้ตามความพึงพอใจ เลยนะคะตามสิ่งที่เพื่อนๆที่สามารถจะติดตามได้กันละกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันเลยนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ของเราในวันนี้นะคะ ที่มามาหายหายนะคะ เพราะอะไรกันแน่นะคะ กับไพ่กองที่ 1 จ้า โอเคมาค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่1นะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ของเราในวันนี้นะคะ ที่มามาหายหายนะคะ เพราะอะไรกันแน่นะคะ นั่นเองเนาะ เรามาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่คุณถามถึงกันก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่คุณถามถึงตรงเนี้ยนะมันคืออะไรนะคะไพ่ใบแรกเป็น The World ค่ะ เป็น King ถือถ้วย เป็น Strength เป็นอัศวินถือถ้วย ถ้วยเขาจะน่ารักมากเลยนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้ เดี๋ยวนะคะขอทานโทษ เป็นสี่ไม้นะคะ เป็น7ถ้วยค่ะ Magician เป็น The Magician เป็น3เหรียญ นะคะ3เหรียญนั่นเอง เป็น8ดาบ แล้วก็เป็น1ถ้วยค่ะ นะ โอเคสำหรับความสัมพันธ์นะคะกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่1นะคะกับคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะนึกถึงหรือว่าถามถึงนั่นเองนะคะ กับหัวข้อของเรานะคะที่มาหายหายเป็นเพราะอะไรกันก็คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการที่ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ธรรมชาติอะนะคบหาดูใจกันเป็นไปตามธรรมชาติยังมีการศึกษาดูใจกันอยู่เลยนะคะตรงนี้เนี่ยมันเป็นในลักษณะของคนที่เป็นคนเขาเรียกว่าคนคบคนคุยเนาะความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าโอเคละมันมีการมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมองว่า เขายังก็คือเหมือนกับ คนคนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใจให้คุณ 100% นะคะสักเท่าไหร่ ถามว่ามีความรู้สึกดีๆไหมมันมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันมันยังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่ตลอดเวลานะคะเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปอะนะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ยังไม่ได้ชัดเจนแล้วก็ยังไม่ได้บางคนอาจจะยังไม่ได้มีสถานะกันด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับบางคนแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกดีแหละนะมีความรู้สึกดีในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่า คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยแหละนะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็เลยทำให้บางครั้งบางทีเวลาที่มันมีปัญหากันหรือว่าเวลาที่มันห่างห่างหายกันไปเนี่ยนะคะเวลาที่เขาวนกลับมาเขาจะมีวิธีการของเขานั่นแหละในการที่จะวนเวียนกลับมานั่นเองเนาะอ่ะเรามาถามให้กันนะคะว่าแล้วที่ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะที่บางครั้งเขาก็มาบางครั้งเขาก็หายไปนะคะ เป็นเพราะอะไรกันแน่ ทำไมถึงยังไม่ชัดเจนสักทีนะคะโอเค เป็นสี่เป็น5ถ้วย เนาะมันมีความที่แบบว่า มันมีความเหมือนแอบมีความผิดใจกันหรืออะไรบางอย่างเนาะเดี๋ยวดูไปก่อนนะคะเป็น3ไม้ค่ะ โอเค ชาริออตค่ะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะ มันก็เลยอาจจะมีในเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือว่าอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะคะในความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ เนาะ ควีนถือไม้ค่ะ แล้วก็เป็น Judgment นะคะโอเค เอาล่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่1เนี่ยนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเลยมันเป็นในลักษณะของการที่ จริงๆแล้วไพ่ The World ขึ้นมาตอนแรกนี่ก็ยังไม่ชัดเจนหรอกว่ามันเป็นคนระยะทางไกลหรือเปล่านะคะแต่ว่าความสัมพันธ์มันเป็นในรูปแบบลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปก็คือปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติซึ่งเมื่อเปิดไพ่คำถามของเรากับหัวข้อแล้วตรงนี้นะคะไพ่ขึ้นมาออกมาค่อนข้างชัดเจนก็คือคนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีมันไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอกันนะมีโอกาสเจอกันน้อยมากแต่ว่าก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะคะไม่แน่ใจว่าจะได้มาเจอกันเมื่อไหร่ไม่แน่ใจว่า จะลงเอยกันยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีระยะทางแล้วก็เรื่องของ เชื้อชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่บอกไว้เลยว่าคนคนนี้นะคะถึงแม้หายไปยังไงเขาก็กลับเข้ามาอยู่ดีนะคะยังไงเขาก็กลับเข้ามาอยู่ดีนะไม่หายไปขาดซะทีเดียวนะมันจะมีการวนๆเวียนๆกลับเข้ามาหรือเรียกง่ายๆว่าคนคนนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่1เนี่ยนะคะอย่างที่บอกเลยก็คือมันน่าจะมีความเขาเรียกว่ามันน่าจะมีที่มามาหายหายเพราะอะไรกันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งเลย เรื่องของ ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะมีช่องว่างของเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆนะคะเข้ามาเชื้อชาติอะไรต่างๆเข้ามาเป็นตัวเป็นช่องว่างนั่นเองนะคะมันก็ไม่เชิงว่าเป็นช่องว่างหรอกแต่ว่ามันเป็นอุปสรรคเล็กๆนิดนึงที่ทำให้เขามามาหายหายมามาไปไปนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่1นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่ามันเป็นเรื่องของระยะทางนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องที่เขามามาหายหายไปนะตรงนี้นะคะ นั่นเองเนาะประมาณนี้นะจ๊ะแต่ว่าไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะยังมีการวนกันกลับเข้ามาตลอดเวลา นะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่1ก็ประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบถูกอกถูกใจอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้รวมถึงการคอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะโอเคเรามาดูไพ่แบบต่อไปดีกว่าค่ะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่2เนาะ กับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะที่มามาหายหายนะคะเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณถามถึงเนาะว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ต้องมามาหายหายกันแน่นะคะมามาไปไปกันแน่นะคะ4ถ้วยค่ะไพ่ใบแรกเป็น4ถ้วย เป็นอัศวินไม้ค่ะ เป็นควีนไม้นะอัศวินไม้ควีนไม้เลย <coughs> เป็นเดอะซันค่ะ ใบนี้น่าจะเป็น The Hermit นะ หรือ The Moon นี่แหละ เป็น Emperor ค่ะ เป็น9ถ้วย 7ไม้ค่ะ 3ถ้วย 4ดาบนะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่2กันก่อนนะคะ กับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ที่มามาหายหายเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างอัธยาศัยดีเนาะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly นิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนที่ <coughs> ประทานโทษค่ะ อาจจะมีคนที่เข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้ มีคนเข้ามาชอบเขาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมัน เขาเรียกว่า แต่ว่ามันมีใครคนหนึ่งอยู่ในใจเขาอยู่แล้วแหละ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งอะเนาะ <laughs> อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ แต่ขอดูไพ่นิดนึงก่อนเนาะว่ามันอะไรยังไงเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นเหมือนกับคนที่ก็ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่คืบหน้าเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะคนที่มีความรู้สึกให้มากกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นทางฝั่งของคุณก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นทางฝั่งเขาก็ได้นะซึ่งเท่าที่มองตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือ น่าจะเป็นทางฝั่งเขานะคะที่มีความรู้สึกดีๆให้คุณค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรนะมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะหรือว่าตรงนี้มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะซึ่งคุณอาจจะมีความรู้สึกให้กับเขามากแต่ว่าคุณเป็นคนที่ลักษณะที่มีคนเข้าหาเยอะเนาะแล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนพิเศษในใจคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างที่บอกนะเรื่องราวมันอาจจะสลับกันก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้ดูแล้วมันเหมือนยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพียงเพราะว่าเขา ในแวดวงของเขาหรือแวดวงของคุณเนี่ยมันอาจจะต้องสื่อสารกันกับคนเยอะๆมันต้องอาศัยความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษมันก็เลยทำให้เรื่องราวตรงนี้มันอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนจนทำให้เกิดการมีการมาไปหรือมีการหายห่างหายกันเกิดขึ้นบ้างในบางขณะเช่นเดียวกันเพราะมันบอกอย่างที่บอกว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะกับความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงเขาอาจจะมีความรู้สึกให้คุณมากก็จริงนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอย่างที่บอกซึ่งอาจจะเป็นคุณหรือว่าอาจจะเป็นทางฝั่งเขาก็ได้ที่มันมีความรู้สึกให้มากกว่าเนี่ยมันมีความรู้สึกให้มากกว่านั่นเอง นะแต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าหนึ่งเลยอาจจะเป็นคล้ายๆกับอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกับการที่เราเป็นดาราหรือเขาเป็นดาราแล้วก็มาชอบคนที่ไม่ใช่ดาราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดให้เข้าใจเนาะนะคะแล้ว ความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่อาจจะต้องมีชื่อเสียงนะหรือว่าอาจจะอยู่ในแวดวงสังคมที่ยังไม่อยากจะเปิดเผยนะคะว่ามีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนหรืออะไรประมาณนี้นะคะนั่นเอง จริงๆก็บอกมาสักขนาดนี้แล้วเนาะเรามาถามไพ่ให้ชัดเจนกันนะคะว่าที่มามาหายหายนะคะแล้วที่เขามามาหายหายตรงนี้นะคะเขา เพราะอะไรกันแน่นะคะเป็น The Hermit เลยนะเป็น The Hermit เลยเขาเหมือนที่จะต้องใช้สตินิดนึงในการที่จะเปิดเผยนะใครสักคนหนึ่งนะคะเป็นสามเหรียญค่ะนะ เขาต้องมีสติในการที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างรอบคอบเลยเพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็น1เหรียญค่ะนะเห็นไหมมันมีผลกระทบในเรื่องของการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ เรื่องราวของคุณกับเขามันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะยังไม่สามารถชัดเจนได้ก็เลยมีการมามาหายหายเพราะว่าเนื่องมาจากในลักษณะของการทำงานมากกว่านะคะอัศวินถือดาบค่ะนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่2เนี่ยนะคะก็คือที่เขามามาหายหายเพราะอะไรกันแน่นะคะก็คือเรื่องราวมันเปิดตั้งแต่ไพ่10ใบแล้วมันออกมาบอกประมาณว่า เขาหรือว่าคุณเนี่ยนะคะก็คือยังไม่กล้าที่ จะเปิดเผยตัวตนซึ่งกันและกันนะคะเนื่องจากว่าในแวดวงของการทำงานตรงนี้เนี่ยมันมีผู้คนเข้ามาหาค่อนข้างเยอะนะคะต้องอาศัยความเข้าใจเป็นอย่างมากเลยนะคะมันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะคอมมิตเมนต์กันได้อย่างเต็มที่นะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อกันได้อย่างเต็มที่ทั้งที่มันมีความรู้สึกดีๆให้แหละแต่ว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยต้องมาก่อนเรื่องของการทำงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะสภาพสิ่งแวดล้อมหรือว่าสังคมนั่นเองนะคะที่ต้องมาก่อน ในชีวิตเขาหรืออาจจะเป็นในชีวิตคุณก็ได้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมามาหายหายนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่2เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบถูกอกถูกใจนะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้รวมถึงการคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันเนาะเรามาดูไพ่แบบต่อไปค่ะ โอเคมาค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่3นะคะกับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะที่มามาหายหายนะคะเพราะอะไรกันแน่นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะคะในส่วนของเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์นะคะกับคนที่คุณถามถึงเนาะว่ามันเป็นในลักษณะไหนมากกว่านะคะ ไพ่ใบแรกเป็น The Star Temperance ค่ะ เป็นหนึ่งดาบ ควีนถือไม้ค่ะ The Hierophant Hangman King ถือถ้วยเอ้ย King ถือเหรียญ King ถือถ้วย สองถ้วย แล้วก็เป็น10เหรียญค่ะนะ ไพ่ใบสุดท้าย น่าจะเป็น5ไม้นะคะ นั่นเอง โอเคมาค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่แบบที่เท่าไหร่แล้วล่ะนะแบบที่3เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่3นะคะกับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือที่มามาหายหายนะคะเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณถามถึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีการต่อสู้นะคะในความสัมพันธ์อยู่นะคะมีเหมือนกับว่า เป็นการที่จะต้องแข่งขันในความสัมพันธ์ มีใครหลายคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่มีคนที่เหมือนกับมาชอบพอแล้วก็เหมือนกับต้อง แข่งแย่งแข่งขันกันก็คือเหมือนกับเขามีใครหลายๆคนที่เป็นตัวเลือกค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการที่จะต้องเหมือนชิงดีชิงเด่นกันในความสัมพันธ์ที่จะต้องได้มา ซึ่งจะต้องได้เขามาประมาณนี้นะคะเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะซึ่งอาจจะเป็นทางคุณก็ได้ที่อาจจะมีคนเข้ามาชอบเยอะแล้วก็ มีการแข่งแย่งแข่งขันกันก็ได้ประมาณนี้นะคะก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็คือมันเหมือนมีความหวังอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามปรับให้มันอยู่ในเขาเรียกว่าวงโคจรของกันตลอดเวลานะคะแต่ว่ามันมามาหายหายเพราะว่าอาจจะไปโฟกัสนะคะกับใครคนที่1คนที่2คนที่3อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะแต่ว่าถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณไหมมีความรู้สึกดีๆแล้วก็พยายาม balance พยายามต่อสู้ในความสัมพันธ์นะคะก็คือเหมือนเอาง่ายๆแหละสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่3เนี่ยมันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็ยังพิจารณาอยู่แล้วคุณก็ยังพิจารณาอยู่แต่ว่าอาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในตัวเลือกอาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่จะต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันซึ่งถามว่าเขาให้ความรู้สึกอย่างนี้กับทุกคนไหมเขาก็ให้ความรู้สึกแบบนี้กับทุกคน นะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นคุณนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับจะยื้อกันทุกๆคนเอาไว้อยู่ตลอดเวลานั่นเองเนาะนะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมัน บางครั้งมันก็โอเคบางครั้งมันก็ไม่โอเคบางครั้งมันก็ค่อนข้างนิ่งก็เข้ากับคำถามของเรานั่นเองนะคะที่มามาหายหายบางครั้งเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะจริงๆแล้วเรื่องราว10ใบมันก็บอกให้อยู่แล้วล่ะนะไพ่ใบนี้เป็น The Hermit ค่ะ นะคะเรามาดูไพ่บทสรุปกันนะคะว่าที่มามาหายหายสรุปเป็นเพราะอะไร1เหรียญค่ะ เป็นควีนถือเหรียญ Emperor ก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่พอสมควรนะคะจากเรื่องราว10ใบที่เปิดไปนะคะเป็น9ไม้ค่ะนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่3นะคะกับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือที่มามาหายหายเพราะอะไรกันแน่ อย่างที่บอกเลยเขาไม่รู้จะเลือกใครอ่ะเพราะว่ามีคนเข้ามาหาเขาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเลือกอยู่พอสมควร เขาต้องใช้สติแล้วก็ใช้อะไรหลายๆอย่างในการที่จะพิจารณาคือเอาง่ายๆเป็นคนเลือกเยอะนั่นเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะเพราะฉะนั้นการที่ใครหลายๆคนเข้ามาเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างใช้ การใช้วิจารณญาณเนาะในการตัดสินใจอยู่พอสมควรเลยก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยรู้สึกนิ่งกับคุณนะคะบางครั้งก็ดีกับคุณพยายาม เขาเรียกว่าพยายามยื้อเนี่ยในความสัมพันธ์กันตลอดเวลาเลยก็คือว่าถึงแม้เขาจะหายไปในการกลับมาเขาก็ยังสามารถที่จะยื้อความสัมพันธ์กับคุณไว้ได้นะคะนั่นเองมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมามาหายหายซึ่งจริงๆแล้วคุณก็ค่อนข้าง ยอมรับกับมันได้นะคะเพราะว่าเหมือนมีความหวังตลอดเวลาหรือง่ายๆเรียกง่ายๆเลยว่าคือเขาก็ให้ความหวังคุณตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะหายไป นะก็มีการกลับมาได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่3เนี่ยบอกได้เลยว่าที่มามาหายหายเพราะอะไรกัน เพราะว่าเขายังไม่ อยากที่จะเสียคุณไป แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่3เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้รวมถึงการคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะคะ อ่ะเรามาดูไพ่แบบต่อไปดีกว่าค่ะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่4นะคะกับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ที่มามาหายหายนะคะเป็นเพราะอะไรกัน ซึ่งเราจะมาดูในส่วนของสถานะความสัมพันธ์นะคะของคนที่คุณถามถึงก่อนนะคะ ว่าในลักษณะความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นในลักษณะไหนกันแน่นะคะ ไพ่ใบแรกเป็น The Hangman ค่ะ นะในนี้จะเขียนว่า The Hanged One นะคะ ก็ Hangman นั่นแหละเนาะ ไพ่แต่ละใบก็จะอ่านไม่เหมือนกันนะคะ ก็ดูจากรูปเอา เป็น Two of Cups ค่ะ หรือว่า2ถ้วยนั่นเอง อัศวินถือไม้ค่ะ สามถ้วย ไม่นะ ไม่นะคืออะไรนะ Judgment Queen ถือเหรียญ The Moon 6ดาบค่ะ เด็กถือไม้ แล้วก็เป็น The Emperor ค่ะนะ โอเคมาสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่แบบที่4นะคะกับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะที่มามาหายหายเพราะอะไรกันแน่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่4นี้บอกได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นในลักษณะของ เขาเรียกว่า หนึ่งเลยเนี่ยนะลี่มองว่าน่าจะเป็นในลักษณะของคนที่อยู่ ในความสัมพันธ์ที่ รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องราวของเราสองสามคนนะ มันก็เลยมีความนิ่งค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรก็คือตัวคุณเองอาจจะต้องเฉย นิ่งเฉยแล้วก็มีการพิจารณาความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะโอเคไหม เนี่ยเรื่องราวของคนสองสามคนในที่นี้นะคะอาจจะเป็นแค่เพียงมันจะไม่ได้ใช่ลักษณะของคนที่เป็นครอบครัวแล้วแต่ว่าอาจจะไปเจอคนที่มี แฟนอยู่แล้วนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่คบใครมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะก็ได้เช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะชัดเจนได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าความสัมพันธ์เหมือนเป็นเรื่องราวของ ถ้ายังไม่ได้เป็นในลักษณะของคนที่เป็นแฟนกันหรือคนที่มี ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะมันจะเป็นในลักษณะของเราเป็นลักษณะของแฟนเก็บเป็นกิ๊กเป็นกักอะไรอย่างนี้ไปซะมากกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือว่าแต่งงานกันเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของ มีตัวเลือกหลายๆตัวเลือกนะคะมีความสัมพันธ์มีโลกหลายใบนั่นเองนะคะในความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่แบบที่4เนี่ยมีความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ซึ่งไม่สามารถตัดขาดจากใครได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะความสัมพันธ์ตรงนี้ก็คือไม่สามารถที่จะชัดเจนได้หรืออะไรได้เลยความสัมพันธ์ในลักษณะของคนที่ผ่านๆมาก็คือมันมีการห่างหายกันไปบ้างหละนะคะแล้วก็วนกลับมากันอยู่นะคะแล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะก็เลยไม่เลือกที่จะจากกันไปไหนหรือว่าไม่เลือกที่จะทิ้งกันไปไหนนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้เป็นความสัมพันธ์วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ตลอดเวลา นะเรามาดูกันนะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วนะคะจริงๆแล้วก็บอกมันแล้วเนาะตั้งแต่ติดใบนี้เลยว่าเพราะอะไร นะคะเป็นไพ่หนึ่งไม้ค่ะเรามาดูบทสรุปกันนะคะว่า ที่มาหายนะสรุปนะจาก10ใบแล้วเนี่ยมันมีอะไรนะคะเป็น5ดาบนะ ก็แน่นอนล่ะนะเมื่อมีการเขาเรียกว่ามันมีการเวลาที่มันห่างหายกันไปมันก็เลยมีการกลับมา The Empress ค่ะนะ Emperor แล้วก็ Empress เลยเนาะ เพราะจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างคิดว่า ใช่ของกันและกันเพียงแต่ใจเนี่ยไม่ใจปฏิเสธนะคะนั่นเองเป็นคิงถือดาบ แล้วก็เป็น9ถ้วยโอเคชัดเจนมากๆนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่10ใบเลยว่าเขาคนนี้อาจจะมีใครมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นการ คุณอาจจะไปเจอคนที่มีลักษณะของความเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่พอสมควรนะคะอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถมาเติมเต็มความรู้สึกเขาได้อย่าง 100% นั่นเองนะคะแต่ว่าคุณก็ถือว่าเป็น1ใน 3แล้วกันนะ1ใน3ของตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ในความเป็นไปได้อยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าเขาก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยก็คือใครจะอยู่ก็ได้หรือใครจะไปก็ได้แล้วแต่เลยเพียงแต่ว่าที่เขามาไปยังมาหายหายกับคุณเนี่ยเพียงเพราะว่าเขาก็ยังเขาก็รู้สึกดีกับคุณในระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่สามารถทิ้งคุณไปไหนได้ก็คือถ้าคุณจะเดินจากไปเขาก็จะยื้อคุณไว้ตลอดเวลานั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถเดินออกจากเขาไปได้อย่างเต็มที่เพราะว่ามันเหมือนมีการให้ความรักความหวังกันอยู่แล้วจริงๆแล้วซึ่งคนทั้งคู่แล้วก็คิดว่า คุณเองก็คิดว่าเขาใช่เขาเองก็คิดว่าคุณใช่นั่นแหละเพียงแต่ในส่วนของเขาเองเนี่ยเขายังรู้สึกว่า คุณยังไม่สามารถเติมเต็มเขาได้ 100% นะคะยังไม่สามารถเติมเต็มเขาได้ 100% เขาถึงเลือกที่จะไปมองส่วนอื่นๆของคนอื่นๆมาเติมเต็มในส่วนของเขานะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่4ก็สรุปได้ว่าที่เขามาหายหายเนี่ยเพราะเขายังไม่รู้จักพอนั่นเองเอาง่ายๆดีกว่าเนาะเขายังไม่รู้จักพอเขายังไม่รู้ว่าคนเรามันไม่ได้ดี 100% แล้วก็มันก็ไม่ได้เสีย 100% เพราะฉะนั้นสำหรับคนคนนึงมันอาจจะไม่ได้ perfect ทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับข้อเสียของคนที่คุณรู้สึกโอเคด้วยที่สุดนะคะนั่นเองแต่ว่าตรงนี้ก็อย่างที่ว่าแหละนะถ้าเกิดว่าคนที่มาแอบส่องไม่ใช่แอบส่องสิถ้าเกิดว่าคุณสามารถบอกได้หรือว่าไพ่สามารถสื่อใจเขาได้ก็คือเลือกเถอะค่ะนะคะเลือกคนคนนี้เถอะหรือว่าเลือกคุณเถอะเนาะเพราะว่า ต่อให้คุณไปเลือกคนอื่นๆคนอื่นๆก็ไม่สามารถมาเติมเต็มชีวิตคุณได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็เลือกคนที่ใช่ที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดกับเขามันจะดีสักกว่าที่ปล่อยให้เรื่องมันคาราคาซังแบบนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสรุปง่ายๆเลยก็คือเขายังไม่รู้จักพอนั่นเองสำหรับคนที่เลือกไพ่แบบที่4นะจ๊ะโอเคค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบนะคะถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้รวมถึงการคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันเนาะ สำหรับไพ่ Pick a Card นะคะหัวข้อที่เขามาหายหายนะคะเป็นเพราะอะไรกันแน่ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ